ครับ
เพลงนี้ค่ะ
I'm sorry 원래
คุ้นไหมคุ้นไหม
우리 사이
คุณไหม
이만한 여자 벌써 got what you need
เอ็นไอ
คุณแล้วคุณแล้วอ่า
เอ็นไอเลย
ถูกถูกถูกโอเค เป็นอันเข้าใจตรงกัน ทุกคนเตรียมถ่ายคลิปนะฮะแล้วฝากแชร์ลงโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ
อ่ะ โอเค
คลิปนี้ต้องล้านแตก
เออ
แต่ทีเนี้ย
ล้านวิว
พี่ลูกเกด
ค่ะ
เพลงนี้มันต้องเต้นสองคนเปล่า
ต้องเต้นสองคน
เออ
เลือกก่อนว่าใครจะเริ่มก่อนดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วก็ต้องเล่นต้องเต้นเท่ากันนั่นแหละ
ครับ ถูกสรุปผลผลแพ้ชนะไม่มีอะไรนะฮะก็คือต้องเต้นทั้งคู่
ไม่ไม่มีอะไร
โอเค
อ่า
ครับ
เลือกก่อนเลยค่ะผู้ชนะ ใครเริ่ม
งั้นเดี๋ยวออมทำให้พี่หลิงก่อน
อ่า
อ่าฮะ
แล้วพี่หลิงค่อย
หมุน
โอเค
โอเคเนาะ
พี่หลิงโอเคนะฮะ
โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
โอเค
อ่า
ถ้าไม่ถ้าไม่โอเคซ้อมได้
โอเคใช่ใช่
นะครับ เรายังมีเวลาเนาะโอเค พร้อม ข้างล่างกล้องพร้อม
พร้อมนะคะ
สามสองหนึ่ง music มา
원래 이게 주인 이게 우리 사이 수위 주위에 이만한 여자 벌써 got what you need 그만큼 사랑해
ยังมีอีกเหรอ
น่ารัก
อ่าโอเค เสียงให้หน่อยครับ LingOrm ถูกใจถูกใจไหมถูกใจไหม
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจแล้วเนาะ
ถูกใจแล้ว
โอเค
น่ารักมากๆอ่ะ
ฮะ
จริงๆสองสาวไม่ได้มาแค่นี้
ครับ
จริง ๆ เดี๋ยวจะมีอวยพรปีใหม่ให้กับทุกคนด้วยอ่า
โอเคครับอ่ะวันนี้นะครับ.